โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connection ครับผม เราเล่นซาบูสะไปแล้ววันนี้เราจะเล่นอะไรครับ ตัวละครเริ่มน้อยลงน้อยลงทุกทีแล้ว วันนี้เล่นอะไรดีนะ เล่นเหล่า เราโทโคฮะ โอโฮเงะโทโฮ โฮโนฮะ เออ ต้องเรียกว่าโฮโนฮะ อันนี้เล่นไปแล้ว อันนี้ยังนะเนี่ย จะว่าไป ขอหาแป๊บ เออ เฮ้ย กาละเล่นไปยัง จำไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ไปดูด้วย แล้วคันคูโร่ล่ะ คันคูโร่จะว่าไปก็ยังไม่ได้เล่นนะ ตอนเด็ก ตอนเด็ก เออ ตอนเด็กปะล่ะ เฮ้ย คันคูโร่มีสามร่างนี่หว่า มันมีร่างผู้ใหญ่อีกร่างนะ เนี่ย มีร่างผู้ใหญ่อีกร่างนะ กาละร่างนี้ก็ยังไม่ได้เล่นนะ จะว่าไป คันคูโร่ นี่ดีกว่า โบรูโตะ อุซึมากิโบรูโตะ ใช้อุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์ แย่ โบรูโตะคัสครับ ท่าแรก โบรูโตะรัส รอมันกาชอรัสนะ รัส รัสหรือชัส อุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์แบบสุ่ม โอเวอร์วินส์ได นี่แหละ ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะเล่นนาย ลูกชาย นารูโตะ ใช้อุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์ ไง อยากจะโชว์ความเก่งกาจให้พ่อได้เห็น ว่าตัวเองก็มีความสามารถ โดยการใช้อุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์ ที่ ที่คนพัฒนานินจาวิทยาศาสตร์เป็นคน เป็นคนวางแผนให้ให้โบรูโตะใช้นะ แต่โบรูโตะก็สนใจนี่แน่ มาดิ มาดิ ชาร์จ เอาไปเลยท่าแรก ฟิง อุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์ อะไรวะเนี่ย แบบสุ่ม ไม่เห็นสุ่มเลย มันก็ออกมาแค่อันเดียว แล้วนี้ล่ะ เอากลายเป็นท่าไม้ตายเฉยเลย จัดการ จะจัดการแล้วนะ ว้า อย่า นี่คือใช้คาถาน้ำของ ของคัมภีร์อุปกรณ์วิทยาศาสตร์ ป้องกัน ไม่โดน ว่าไง หลบฟับ ไม่โดน จับ นี่เนี่ยเฮ้ย จับไกลว่ะ เอาไปเลยคาถาดิน เป็นไงล่ะ อุปกรณ์วิทยาศาสตร์ก็ไร้กาจเหมือนกันนะ ท่าไม้ตาย ปับ โอ้ เป็นปลาไปว่ะ โอเวอร์วินได จะจัดการแล้วนะ นี่ขี่ โต้คลื่นมาเลย โต้คลื่น โอเวอร์วินได อุปกรณ์นินจาอันนี้ อันนี้เนี่ยสุดยอดไปเลย เออ ไง ถึงจะยังไม่เก่งแต่ใช้อุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์ได้ยอดเยี่ยม เป็นไงล่ะ นี่คือพลังที่แท้จริงของท่านโบรูโตะ ชิชิชิใช้ได้ละ ตอนนี้ ตอนนี้ไม่มีคามะไง ตอนนี้ยังเด็กอยู่ แต่ แต่เป็นคนที่หัวไวไง คือโบรูโตะมันชอบเล่นเกมอะ โบรูโตะมันชอบเล่นเกมอะไรชื่อเกมอะไรวะ แล้วพอมีนินจาวิทยาศาสตร์ อุปกรณ์นินจามันเลยใช้ใช้คล่องไง เอ้ยซึบเกือบแล้ว ท่านป้า ท่านป้าครับ มาดิครับ เอาไว้ท่านี้คืออะไร โบรูโตะคัส นี่แหละ นี่แน่ <laughs> ป้องกัน แวบ มา ป้าก็ป้าเถอะ เฮ้ย เออคาซึยุเหรอ กระโดดเหยียบ มันก็ใช้ยากอยู่นะ ไป นี่แน่นินจาวิทยาศาสตร์แบบสุ่มของผมเป็นไงล่ะ โบรูโตะคัสไหมล่ะ โบรูโตะ โบรูโตะคัส นี่แน่ ขอไป หนึ่ง สอง เฮ้ย เมื่อกี้จะเป็นอุปกรณ์นินจาวะ โอ้ป้าหลบเก่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ไง กระโดดถีบสิ จับทุ่มด้วยก้อนหินไปเลย จับทุ่มด้วยก้อนหินเลย นี่ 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 ไงล่ะ คาถาของผม แวบ กระโดดถีบข้างหลัง แล้วก็ก้อนหินไปเลย ถ้าไม้ตายใส่ป้าซื้อเดะ วับ โอ้ มันไม่ใส่โค้งว่ะ มันแบบว่าพุ่งตรงว่ะ นี่ เอาไหม ฟิว เอ้ย ตามเว้ย โคตรไกลอะ สุดแมปอะ จัดการแล้วนะ โอ้ วินไดไง นี่ โตขึ้น เฮ้ย ท่ามันสวยว่ะ คืออุปกรณ์นินจาอันนี้ เนี่ย สุดยอดไปเลย คือมันใช้ได้ไวก็คือ เพราะอะไรรู้มั้ย เพราะว่ามันไม่ต้องใช้จักระของตัวเองอะ เป็นไงล่ะ นี่คือพลังที่แท้จริงของท่านโบรุโตะ ชิชิชิ คือมันไม่ต้องใช้จักระของตัวเองเลยอะ มันเป็นแบบคาถานินจามันใส่มาในคัมภีร์เล็กๆ ม้วนเล็กๆ แล้วอะ แค่เอาคัมภีร์มันใส่ไปในเครื่อง แล้วก็ออกมากลายเป็นคาถานินจา มันก็ไม่ได้ใช้ง่ายนะ ไอ้อุปกรณ์นินจา มันต้องเป็นคนที่หัวเร็ว เฮ้ย สถานการณ์นี้ต้องรีบใช้จักระ เอ้ย ต้องใช้วิชานี้ สถานการณ์นี้ต้องใช้วิชานี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ว่าเครื่องนึงจะใช้ยากนะ แต่ถือเป็นอุปกรณ์นินจาที่ทุกคนใช้ได้อะ เออ ทุกคนไม่มี ไม่มีวิชานินจาก็ใช้ได้ เข้าใจไหม ทำมาเพื่อการนั้น แต่มันก็เป็นสิ่งที่อันตราย มันก็จะทำให้ทุกคนที่ไม่มีที่ไม่เก่ง ไม่เก่งใช้คาถานินจาที่ไปทางทางไม่ดีได้นะ แบบพวกอาชญากรอะไรเงี้ย เอาไปซื้อไปใช้ นี่แน่จับนี่แน่วับจับกระโดดถีบ ใช้ง่ายใช้ง่ายกระโดดถีบใช้ง่ายว่ะอืม ว่าไงครับ เอาไปฟิว แล้วก็ตามไป อ้าวไม่ได้ว่ะ มันต้องใช้จังหวะไหน ซุป หนึ่งเอาเอาทำไมหันไปทางนั้นนะโบรูโตะเออ ทำอะไรของแกโบรูโตะ หนึ่งสองสามสี่ กระโดดถีบไม่สำเร็จ ตามหนึ่ง หนึ่งสอง แวบนี่แน่ ไม่โดนครับ ตาม ไม่โดนกระโดดถีบหลังเอาตายเลยเนี่ย เออไม่ตายว่ะ ดีมากปิดฉากฟิว เรียบร้อย ได้นะดูดิเรียกออกมาแล้วก็หยิบแล้วก็ใช้คาถา แล้วก็โต้คลื่นไป ใช้คาถาน้ำเสร็จแล้วก็ใช้กระสุนกงจักร อุปกรณ์นินจานี้เนี่ยสุดยอดไปเลยครับ เดี๋ยวต้องมาดูนะว่าไหลล่างของโบรูโตะเนี่ย มันจะ work เป็นยังไงเป็นยังไงล่ะนี่คือพลังที่แท้จริงของท่านโบรูโตะ ชิชิ ร่างอื่นอาจจะ เก่งด้าน เตะต่อย เฮ้ยจะว่าไปยังมีอีกตัวนี่หว่าที่เรายังไม่ได้ซื้อมาเล่น ตัวตระกูล ตระกูล โมโมชิกิใช่ไหม ที่ไม่ได้ซื้อมาเล่นตัวหนึ่ง ตัวนี้เนี่ยแต่ร่างเนี่ยอันนี้ร่างตอนสอบจูดิน อันนี้ร่างคามะเล่นไปแล้ว อันนี้ร่างอะไร ร่างล่าสุดป่ะ สไตล์โบรูโตะสไตล์ อ๋อกระสุนกงจักรล่องหนไว้ร่างนั้น นี่โอเวอร์วินไนอันนี้อุปกรณ์นินจาโดยเฉพาะเลย คราวนี้เราจะมาเตะต่อยดิเตะต่อยด้วยอุปกรณ์นินจาไง การใช้ตามสถานการณ์จริง โบรูโตะยอดเยี่ยมแค่ไหนนี่แน่คาถาน้ำ แล้วก็คาถาลมแล้วก็คาถาไฟอ่ะเป็นไงใช้ได้คล่องแคล่วนะ เอาไว้คาถาวิ่งแล้วก็ตาม เป็นไงกลางอากาศเป็นไงใช้คอมโบกับท่ากลางอากาศเอาไหม อันนี้ลงล่าง เฮ้ยคาถาดินว่ะเมื่อกี้นี้เฮ้ยคาถาน้ำ จับนี่นะ จับนี่นะอะไรครับ เฮือ เฮือแวบกระโดดถีบเป็นยังไงล่ะ กระโดดถีบระยะกลางถือว่าใช้ได้ง่ายอยู่ หลบก่อนเฮ้ยซุป โบรูโตะคัดโบรูโตะคัดมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะเฮ้ยซอ อะไรครับจับ ไม่เอานะ ผมยังใช้ท่าลงข้างล่างไม่สำเร็จเลย คาถาดินแล้วก็ สายฟ้าเว้ยเอาไปลอย หาจะกาแป๊บ แวบ ขึ้นข้างบน ไม่สำเร็จ ขึ้นข้างบนไป ป้าคาริน ป้าคาริน ป้าคารินครับผม เอาไปเลยป้าคารินฟิว เอาไปไหมฟิว โอ้ยชอไม่โดนป้าคารินครับ นี่แน่โบรูโตะคัตไปดิ โบรูโตะคัตไม่สำเร็จเออเดี๋ยวก่อนเสียง เสียงไม่ช็อต เสียงไม่ช็อตก็โอเค หาจักรจักรหมด กระโดดทีบนี่นะ ไปกินด้วยก้อนหินยักษ์ มาเลยครับเอาไปลาก่อนฟิว เรียบร้อยครับโอเวอร์วินได จะจัดการแล้วนะต้องคืนให้ได้ฟิว ใช้กระถาน้ำไอ้กระสุนกงจักรนี่ก็ อุปกรณ์นินจานี้สุดยอดไปเลยเนี่ยไอ้กระสุนกงจักรที่เห็นเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ ก็ไม่ได้ใช้จักระของตัวเองอะถึงได้ใหญ่ขนาดนั้นนะ ก็คือเป็นคาถาที่อยู่ในคัมภีร์ ถ้ามีอุปกรณ์นินจาในนี้แล้วก็ไม่ว่าคาถาแบบไหนก็สามารถใช้ได้แกงสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ นะ ไม่ใช่กระสุนกงจักรของตัวเองด้วยนะ ก้อนใหญ่ขนาดนั้นคือกระสุนกงจักรที่เขียนไว้ในคัมภีร์แล้วว่าเรียกออกมาจะต้องเป็น จักระประมาณนี้ ไอ้น้ำคาถาน้ำเยอะๆนั่นก็เป็นเขียนที่คัมภีร์อีกเรียกคาถาน้ำมาฟิง ไม่ใช่ใช้จักระตัวเองทุกทีจะใช้จักระตัวตัวเองกันเนี่ยถ้าเรียกในน้ำเยอะขนาดนั้นก็คือต้องมีจักระเยอะมาก ใช่ไหมล่ะ ที่เราเห็นกันอยู่นี่ก็คือ อุปกรณ์นินจาล้วนๆแวบ อะไรครับป้องกันจับเอาคนละด้านเลยโบรูโตะ นี่แน่ นี่แน่ตาม ตาม ย่าย่า เฮือโดน โดนอะไรเข้าไปฟุบฟุบ เอาไปลอย ตาม ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนหน่อย เฮ้ยป้องกันว้าวเกือบไปแล้วคาถาหมด โบรูโตะคัตเข้ามาเดี๋ยวลองโบรูโตะคัตเลยไว้ไว้โจมตี ถ้าไม้ตาย อะไรอ่ะไม่โดนอ่ะ เฮ้ยอ้าเกือบไปแล้วตีบนี่ไงเป็นไงล่ะคล่องแคล่วโบรูโตะมันคล่องแคล่วอะนะ แวบโบรูโตะคัสเอ้ากลายเป็นท่าไม้ตายเฉยเออข้าขอโทษด้วย ข้าจะคัสสักหน่อย เอาไปเลยโบโตลัส เรียบร้อยเลือดเกือบหมดหลอดสมน้ำหน้า นี่แน่ แวบ แวบเอาแวบไม่ได้แล้วแย่แล้วงานงอก เฮืองานงอกไม่นะ เออ ลบ ไม่ได้หรอก ไม่ได้การแล้วต้องรีบ อ๋อเดี๋ยวเลือดเราก็ขึ้นนี่ว่า มาเลยนี่แน่นี่แน่ตาม นี่แน่กัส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 ตาม อยู่นี่ครับ แล้วถ้าเราใช้คาถาตอนนี้ไม่ได้เว้ย กระโดดทีบโอ้โหกระโดดทีบถึงด้วย นี่แน่ มา ตาม ผมจะใช้ นี่กระโดดแล้วก็สายฟ้าต่อยหน้าเป็นไงล่ะแล้วก็ท่าไม้ตายลาก่อน เรียบร้อย โตขึ้นซะ ว้าใครคิดท่านี้เนี่ย ในการ์ตูนมีท่านี้ป่ะ ผมขอริจานี้เนี่ยสุดยอดไปเลย ในการ์ตูนมันไม่ได้มีท่าแบบนี้เลยนะ เฮ้ยมีมีตอนมันแข่งจูนินน่ะมันใช้อุปกรณ์นินจาเรียกน้ำออกมานะเห็นอยู่ ถ้ามีอุปกรณ์นินจานี้เอ่ออุปกรณ์นินจานี้แล้วก็ไม่ว่าคาถาแบบไหนก็สามารถใช้ได้สุดแกงไปเลย เออใช่ตอนสอบจูนินอ่ะที่มันแย่งธงนะถ้าผมจำไม่ผิด นารูโตะมันใช้คาถาน้ำ แต่ไม่ได้ใช้กระสุนกงจักร หรือ ใช้สายฟ้าเปล่าวะ หรือใช้ <laughs> ตอนนี้เป็นไงตอนนี้มันไหม ใครได้ดูโบรูโตะบ้างตอนนี้มันแค่ไหนผมไม่ได้ดูเลย ตั้งแต่ ตั้งแต่ โบรูโตะใช้ร่าง ใช้ร่างนั้นอะ ไม่ได้ดิตอนตั้งแต่โบรูโตะ โบรูโตะไปมิติ มิติอีกมิติกับซาสึเกะอะ <laughs> ไปอดีตด้วยวะเรียกว่าไปอดีตวะตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ค่อยได้ดูเฮ้ยท่านี้ท่าไหนอะอ๋อท่าท่าครึ่งบนมับ เอาไปลอยแล้วก็ตาม ไม่ได้ว่าต้องใช้จังหวะที่เร็วกว่านี้ วับ ลอยขึ้น ลอยขึ้น ไม่ได้ไม่สำเร็จย่อย่อต่อยข้างหลังต่อยข้างหลัง สายฟ้าดีกว่า สายฟ้าดีกว่าครับผมลอยขึ้นแล้วข้าจะตามขึ้นไปนี่ อย่าพึ่งลงไป นี่นะนี่นะเอาใหม่ สายฟ้าลงไปใหม่เป็นไงล่ะกระโดดทีบปั๊บกระโดดทีบปั๊บไม่สำเร็จ โบโตคัสโบโตคัสไม่ค่อยโบโตย่า วับอ่ะ นี่โบโตลัสอืม มา เอาไหม นี่แน่นี่แน่นี่แน่ไม่สำเร็จอ้อตุ้ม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 เป็นไงล่ะ อ่ะรีบจบดีกว่า รีบจบดีกว่าคาถาคาถาลม คาถาลมคาถาไฟแล้วก็ตามอ้าวไม่ขึ้นเหรอให้ขึ้นข้างบนไม่ยอมขึ้นเหรอไม่ไม่ห้ามชาร์จ ห้ามชาร์จ ห้ามชาร์จถ้าไม้ตายเลย วับไงล่ะต่อเนื่อง ระเบิดพลังจะเป็นยังไงวะ อย่าบอกนะระเบิดพลังก็ไม่มีอะไร กระสุนกงจักรเนี่ยตอนนี้ยังไม่ให้พูดเลย อุปกรณ์นินจานี่สุดยอดไปเลย แต่ตอนตอนมันใช้ใช้กระสุนกงจักรก็ไม่เห็นพูดชื่ออะไรเลยนะ คาถาน้ำก็ไม่บอกนะคาถาน้ำอะไรไม่บอก
努力とか古くせえんだよ。
ความพยายามน่ะมันล้าสมัยไปแล้ว
これからはスマートに勝たねえと。
ความ อ๋อน่าจะหมายถึงว่าการฝึกฝึกอะความพยายามก็คือฝึกเป็นนินจามันล้าสมัยไปแล้วใช้อุปกรณ์นินจานี้ดีกว่าไม่ต้องฝึกก็ใช้ได้เลยอะไรประมาณนี้ ใช่ไหมความหมายของมันของว่ายของโบรูโตะ ก็คือจะใช้เทคโนโลยีว่างั้นเถอะ เขาเลิกใช้ม้าขี่กันแล้วขับรถดีกว่าเออนะ ประมาณนั้นนะ ขับมอไซค์ก็ได้ ม้าเมอขี่ไปทำไมหมดยุคแล้ว <laughs> จะเปลี่ยนโลกนินจาให้เป็นยุคไฮเทค นี่ ยังไม่จบเราต้องมาระเบิดพลังดูสิ โบรูโตะอุปกรณ์นินจา ตอนใช้อุปกรณ์นินจายังไม่เจอกับซาสึเกะนะ คิดว่านะใช่ไหมหรือเจอแล้ววะ เฮ้ยเป็นซาสึเกะยุคเก่าอย่ามาโจมตีนะ มา แค่เนี้ย ไม่มีอะไรเลยจ้า เอาไป เฮ้ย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 อะไรอะ เมื่อกี้อะไรอะ ทำไมมีไฟฟ้าออกมาวะ เฮ้ยงงว่ะ
これくらいでやめ。
นี่แน่ เมื่อกี้ไฟฟ้าของซาสึเกะเหรอ เอาไปเลยคาถาดินคาถาสายฟ้านี่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ระเบิดพลังแล้วแปลกๆแมป จบแล้วใช่ไหม จบอ้าวหรือก็พกคาถานี้วะ คาถาของซาสึเกะป่าวะ ดีแน่ยันระเบิดไปดิขอแปลงร่างหน่อยไม่นะเออ ซาสึเกะแม่งวับ
泥臭くなる。
เอาไปเลยท่าไม้ตายหลบได้ปะล่ะไม่หลบก็โดนมาโอเวอร์วินได
やってやる。
จัดการแล้วนะคาถาน้ำและ กระสุนกงจักรยักษ์นี่ไงก้อนเบลเลอร์ ชาร์จแปลงพลังแป๊บรอแป๊บ อย่าพึ่งเข้ามา ป้องกันฟับกระโดดถีบปั๊บ เอาไป เออก็ไม่เห็นไอ้นี่เลย ก็ไม่เห็นมีไฟฟ้าเลยแล้วเมื่อกี้มันติดไฟฟ้ามาได้ไงวะ หรือต้องปาใกล้ๆวะ นี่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 เฮ้ย เฮ้ยมันออกมาได้ไงวะ นี่ไงนี่ไง มันต้องเตะต่อยไปสักพักแล้วใช้คาถานินจาเว้ยใช่ป่ะเดี๋ยวก่อนซาสึเกะจะตายแล้ว ลาก่อนอ้าวไม่ตายว่ะ มึนไปดีมึนไปดีมึนไปดี อ้าวอยู่ไกลขนาดนี้ก็ลาก่อน ป้าบเรียบร้อยเห็นเลือดอยู่แค่นั้น เฮ้ยเมื่อกี้ไฟฟ้ามันออกมาแล้วเว้ยออกมาได้ไงวะ ไออุปกรณ์นินจาแบบสุ่มแน่ๆเลย
この任務は最高だってばさ。
อุปกรณ์นินจานี้สุดยอดไปเลยนะเนี่ย ผมว่านะไอคำว่าอุปกรณ์นินจาแบบสุ่มเนี่ยมันต้องใช้ตามระยะนะ
へへ、
เฮ้ๆ
すげえ任務を手に入れたってばさ。
ได้อุปกรณ์นินจาสุดเจ๋งมาใช้เอ้ยมาแล้ว คือกระถานินจา อุปกรณ์นินจา มันต้องใช้ระยะไกลก็จะเป็นแบบปาไป เป็นลมส่วนระยะใกล้จะเป็นสายฟ้าเหรอเอ้ยแต่เนี้ยใช้ใช้ตอนแปลงร่างนะ เดี๋ยวผมลองใช้ตอนไม่แปลงร่างนะ เดี๋ยวใช้มากก็ตายพอดี
とっておきを出すとしますか。
เอาใหม่ มาลองตอนแปลงร่างก่อน อ่าแล้วก็ไปโจมตีระยะไกลเอ้ยระยะใกล้ดิ เฮ้ยซึบมา แล้วก็ใช้อุปกรณ์นินจา นี่ไงเห็นนะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์นินจา ไม่สำเร็จเอาไหม หมด มับถ้าหมดถ้าหมดเดี๋ยวก่อนนะว่าคราวนี้เราจะไม่ใช้ คราวนี้เราจะใช้เป็นระยะใกล้ ตาม จะใช้สักกี่ที หนึ่งสองสาม นี่ไง นี่แน่คัสคัสลัด แวบ ป้องกัน ไม่โดน เฮ้ยไม่ใช้ใช้ผิดเออหมดลุบเออ อาจจะทาไปนะ เออ โอ้โหเลือดฉัน
この現実に抗う術はない。
ไม่มีคาถาใดต้านทานคาถาดุดานี้ได้เออ รอก่อน นี่แหละ การทาน เฮ้ยโซ่โซ่วับมาดิมาดิใช้พวกลุม วับ ตาม หนึ่งสองสามไอ้กระถายจ้าปีสอู้มันไม่โดนว่ะหรือใช้ตะกางกาด ไม่ได้กลางอากาศไม่ได้ หนึ่งสองสามสี่ นี่แน่เอ้าหูมันยังไม่ได้ไล่เลย แต่ถ้าเราไม่เตะต่อยแล้วเราใช้คาถามันจะมันก็เป็นปาล์มกันนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นอันเนี้ยเห็นนะ แบบสุ่มมันเขียนว่าแบบสุ่มเนี่ย แต่ใช้ตอนเนี้ยเห็นนะมันจะมันประสานนินอยู่นะนี่โอ้โหโคตรไกล หรือต้องกดค้างวะ เดี๋ยวก่อน จะตายแล้วลาก่อน เราจะตายแล้วต้องลาก่อน แต่ผมกดค้างแล้วมันไม่เห็นใช้ได้นะ กดค้างแล้วปล่อย อุปกรณ์นินจานี้สุดเจ๋ง เอ๊กำลังสับสนกะที่จริงมันก็ถูกแล้วมันเขียนว่าแบบสุ่มนะตอนใช้คาถานินจา แต่ผมทำไมมันได้แต่คาถาลมออกมาเนาะอุปกรณ์นินจาสุดเจ๋งไปเลย เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ตอนนี้เราได้ ได้ปาไปเป็นเป็นดาวกระจายลมแล้วก็ปาไปเป็น เอ้ยแล้วก็ยิงออกไปเป็นสายฟ้านะ แต่ยังงงว่ามันออกมาได้ยังไง กดค้างเหรอทำไมตาแรกๆผมกดค้างไม่เห็นมันออกมาวะ โบรูโตะมีความลับเหรอวะ
潰してやろう。
โบรูโตะมีความลับได้ไงวะ ป้องกันนี่แน่หลบฟับฟับฟับนี่กดค้างเนี่ยนี่กดค้างนะ ฮึซุบเห็นนะนี่กดค้างกดย้ำๆเฮ้ยกดย้ำเว้ย วับ ถอยหลังกดย้ำครับ กดย้ำแล้วสายฟ้าจะออกมา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยซุบซุบ นี่ อะไรวะ เนี่ยนี่นี่เป็นปลาใช่ไหมแล้วกดย้ำๆโอ้โหโคตรไกลอะ โบรูโตะคัสถอยหลังวับวับวับ ย้ำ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 นี่โอ้โหเพิ่งรู้ว่าต้องกดรัวๆว่ะ ถ้าไม่กดรัวมันจะปาปาไปแต่ดาวกระจายลมถ้ากดรัว หรือสองที เดี๋ยวก่อนจะตายแล้วนะ หนึ่งสอง นะปาไปนั้นไป โอ้โหจะตายอยู่แล้วโอเคทุกคนก็ได้เห็นกันแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลบปั๊บปั๊บหลบ เอออาจจะกะแปลงร่างด้วยก็ได้ แวบ สายฟ้าโบรูโตะร่างใหญ่นี่เป็นไง โบรูโตะคัสตุบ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  โบรูโตะคัส โอ้โหอุปกรณ์วิทยาศาสตร์เพิ่งจะรู้ว่ามีท่านี้ด้วยความพยายามน่ะมันล้าสมัยไปแล้วจากนี้ไปต้องชนะอย่าง
努力とか古くせえんだよ。これからはスマートに勝たねえと。
ชาญฉลาดสินี่ไง เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามีสายฟ้าด้วย ไอเราก็กดแล้วนะแต่ไปไม่ติดเพิ่งจะมาติดด่านนี้วะ บั๊กเปล่า <laughs> เพิ่งจะเห็นท่าสายฟ้าโคตรไกลอ่ะ เอาคาถาสายฟ้าของซาสึเกะมาวะนะ จำได้ไหมคาถาสายฟ้าของซาสึเกะมันจะมีมีระยะไกลด้วยอ่ะที่เปลี่ยนจากกะให้เป็นดาบสายฟ้าหรือเปล่าฟิวจุฟ อันนี้ก็เป็นดาบ ใช้ได้ที่ร่างนี้ก็ใช้ได้เนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคนสวัสดีครับ